สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบนซ์ พริกไทยเดือดจ่อฟ้องพวกวิจารณ์ไฮโซปอสามี ปมแตงโมพลัดตกเรือ จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ แต่ยังไม่พบตัวตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไฮโซปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ผู้ขับเรือสปีดโบ๊ทได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ก่อนจะเปิดเผยครั้งแรกหลังจากให้ปากคำพนักงานสอบสวนว่าแตงโมเพิ่งมาขึ้นเรือลำนี้เป็นครั้งแรก โดยขณะที่เกิดเหตุตนไม่เห็นว่าแตงโมนั่งอยู่จุดไหนของเรือ เพราะตนอยู่หน้าเรือแต่ไม่ได้เป็นคนขับเรือ จะมีรุ่นพี่อีกคนขับอยู่ ได้รับฟังจากแซมที่นั่งท้ายเรือทราบว่าคุณโมเดินไปท้ายเรือโดยจับขาแซมไว้ก่อนที่จะนั่งท้ายเรือ อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเหตุ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือ ซึ่งหลังเกิดเหตุได้หายตัวไป ก่อนจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงค่ำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 เบนซ์ พริกไทยหรือเบนซ์ดารินรัตน์มีนะวานิชนักร้องสาวและเป็นภรรยาของไฮโซปอตนุพัฒน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าใครพิมพ์อะไรไว้หรือวิจารณ์อะไรไว้ รับผิดชอบคำพูดด้วยนะคะ จะฟ้องให้หมดเลยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ